สวัสดีครับ ผมโออีซูนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมตัวรถ ISUZU MU-X รุ่นใหม่ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power นะครับ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงหรือมีการเพิ่มออปชันอะไรบ้างสำหรับรุ่นนี้นะครับ ที่ลูกค้ารอคอยมานานนะครับสำคัญที่สุดคือเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power นะครับ แล้วก็เกียร์ออโต้ หก สปีดใหม่นะครับ ผมจะพารีวิวท่านทุกท่านได้ชมนะครับ ภายในรถทั้งหมดนี้นะครับอรอรับชมกันเลยนะครับ
เรามาดูนะครับรอบๆตัวรถก่อนนะครับสำหรับ มิวเอ็กซ์ รุ่นใหม่นะครับ สวยงามเลยทีเดียวสำหรับการตกแต่ง นะครับ ด้านหน้ากระจังหน้า Three Dimension นะครับ ตัวนี้ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะฮะ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ พร้อม Super Daylight แล้วก็มีไฟตัดหมอกให้นะครับ ลองมาดูด้านข้างนะครับ มาพร้อมกับ ล้อแม็กซ์ลายใหม่นะครับ ขอบ สิบเจ็ด นิ้ว สวยงามนะครับ ตัวนี้ ทำลายนี้ออกมาได้สวยมากจริงๆนะครับ เป็นสี two-tone นะฮะ เห็นไหมครับ นะครับ เราตามมานะครับ มาดูด้านท้ายกันบ้าง นะครับ ด้านท้ายเห็นไหมฮะ ด้านท้ายก็ดีไซน์ได้โดดเด่นเลยทีเดียวนะครับ อืม เห็นไหมฮะ นะครับ เรามาดูด้านข้างนะครับ พาดูรอบๆคันนะครับ ครับ เข้ามาด้านในตัวรถบ้างนะครับ โอเค นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ ห้องโดยสารนะครับ ที่มีการตกแต่งสวยงามนะครับ ตัวคิ้วต่างๆ หรือคอนโซลต่างๆนะครับ ใช้วัสดุอย่างเกรดดีเลยนะฮะ นะครับ เป็นไฮกลอส มีความมันเงานะครับ สวยงามนะครับ ดูภายในนะครับ เบาะหนัง นะครับ ตัวนี้เบาะหนังปรับไฟฟ้า หก ทิศทาง นะครับ โอ้ ที่ชายบันไดนะครับ จะมีในส่วนของโลโก้ มิวเอ็กซ์ ที่มีไฟเรืองแสงสีฟ้าออกมาด้วยนะครับ ครับ โอ้ วิทยุเป็นของ Kenwood นะครับ อ่า โทษฮะ ลำโพงเป็นของ Kenwood นะครับ โอเค นะครับ หน้าจอ แปด นิ้วนะครับ ตัวนี้เป็น Display Audio Air Automatic พร้อมเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด พร้อม Leftronic นะครับ มีมัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัย นะครับ มาดูห้องโดยสารกันนะครับ ภายในห้องโดยสารกว้างนะครับ มาดูด้านท้าย ประตูแถวเบาะแถวที่สอง โอ้กว้างขวางนะครับ ครับ แถวที่สาม โอเค มาดูด้านท้ายนะครับ เปิดฝาท้าย ครับเปิดมานะครับ ปรับเบาะได้หลากหลายลักษณะนะครับ ในการดึงนะครับ แล้วก็ดัน ก็ปรับพับเรียบได้นะครับ โอเค นะครับสำหรับ Isuzu Mu-X รุ่นใหม่นะครับ ก็ มีตอนนี้รับจองเข้ามาเรื่อยๆแล้วนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้ทางเพจนะครับ ในส่วนของ Isuzu Mu-X หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power นะครับ ก็ถ้าอยากจะชมคลิปวิดีโอของ Isuzu รุ่นไหนนะครับ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ผมโอและทีมงาน Isuzu รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ยินดีให้บริการนะครับ สนใจก็ทักแชทหรือว่าติดต่อเข้ามาในในในส่วนของ ไลน์ ได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอตัวไปก่อนนะครับ ต้องขอบพระคุณครับ